จังหวัดผมนะครับมี
โอ้โหตีแรงเลย
ห้อยนะครับห้อยมีหอถึงก็มีอะไรแล้วว่าเขาเรียกอะไรสักอย่างเลยแต่ว่าทะเลช่วยนะครับที่นี่บ้านผมทะเลช่วยซึ่งมีอะไรมากมายให้ทุกคนได้ไปเลือกชมกันนะครับใครอยู่สุราษฎร์ก็จะรู้นะครับว่ามันเป็นพันธุ์พืชนะครับที่บ้านผมนี้จะสะอาดมาทะเลสะอาดมานะครับทะเลสะอาดมา
Okay.
โอ้พี่โอ้ ตี มาไปชุบกันเลย
อะไรอ่ะไม่เปิดคลิปเหรอ
เอาไม่เปิดคลิปก่อนนะ
ไม่เปิดเดี๋ยวเราค่อยเปิดเป่าก่อน
เป่าเดียวจบเลยใช่ไหม
เป่าเดียวจบชุบชุบเช่นโอเคมึงเริ่มทีหลังดีกว่าไอ้หลังเริ่มก่อนโอเคไอ้หลังแพ้หลังเริ่มก่อนนะครับผมก็กติกาง่ายอันนี้คือมีทั้งหมด5อุปสรรคแล้วกันนะครับผม
อะไรหลังก่อน
นั่นอุปสรรคของเรา
เนี่ย 5 อุปสรรคอุปสรรคของเราอยู่นี่แต่ว่าเลือกก่อน
ลงร้านนนทวัฒน์ของนิ่มๆ
อ่ะ หยิบมา
เฮ้ย ใบดำใบแดง
หยิบมาโอเคเอามานี่เดี๋ยวเปิดให้เอ้ยไอ้หลังได้รองเท้านนทวัฒน์
เย้
สมพรปากมันจริงๆอ่ะ
เอ้ยสมบอลปากก็กติกาง่ายๆนะครับผมคือผมจะนั่งนี่ไอตีนั่งนี่ผมจะเอารองเท้ามาคนละข้างนะครับให้หลังตีผมอ่ะกับไอตีอ่ะให้ได้มากที่สุดถ้าตีได้มากที่สุดแข่งกับไอ้ชนะก็ได้ชมแล้วกันกูชมเดี๋ยวกูชมแน่ถ้ามึงชนะ
ชมทั้งวันก็แปลว่าพี่ชนะหลายครั้งเนี่ยนี่ถึงชมทั้งวันเนี่ย
ฮะ ถูกต้องครับ
ไม่ชนะมันก็ชม
1 นาทีจับเวลา1 นาทีไอ้ไปเอาอุปกรณ์มาโอเคไปเดี๋ยวจับเวลา1 นาทีนะ ไอ้ควายเอ้ยเดี๋ยวจับเวลา1
ยอม
นาทีจับเวลา1 นาทีนะครับผมไปคนละข้าง
พร้อมแล้วนะ
เอาเลย1
1 2 3กดแล้ว
2 3 เริ่ม อุ้ยนี่มึง เอาดิ มา
อะไรอ่ะ
เร็วดิเร็วเร็วจับเวลาอยู่
ได้เท่าไหร่แล้วน่ะจำไว้ไหมน่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวค่อยไปดูเอา
ได้5นับได้2 3อยู่เลย
โอ้ 2 3
นี่ไงนุ่มๆเป็นไงล่ะมึง
รองเท้าขาดเลย
จะหมดแล้วนะ
แกกลับไปอย่างเดียวเลยว่ะ
กี่ทีละ
53 วิแล้ว
เอา
จะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะ
โอ้โหตีขาตัวเอง
หมด
เวลา
โอเค ไปโอเค1 นาทีเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่ามันได้เท่าไหร่ดูนะว่าไอ้จะได้รองเท้าอะไรนะครับ
ก่อนไม่ได้สตาร์ทก่อนไม่ได้สตาร์ท
ไอ้รองเท้าบูท เอาเลยเอาเลยเอาเร็ว
ไม่น่าหยิบมาเลยเมื่อกี้
อย่าไปเสียเวลาเอามาเร็วๆนั่งลงไอ้2 นาทีดีกว่าเป็นพี่โต2 นาที2 นาทีไป
จับเวลา2 นาทีนะครับ
อุ้ยเดี๋ยวดิ
เอาเหรอเอาเหรอ
ร้องเพลงให้ฟัง ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเอางี้ดีกว่ามึงพูด present ไอ้นี้จังหวัดมึงจังหวัดสุราษฎร์ว่ามันมีที่เที่ยวมีอาหารอะไรมั่ง
จับเวลานะครับผม2 นาที
ตี
เริ่ม
พี่เล่นเวอร์ไปอ่ะ
เอาเร็วๆแล้ว present
ก็นะครับผม
พูดใต้
จังหวัดผมนะครับมี
โอ้โหตีแรงเถอะ
ห้อยนะครับห้อยมีอ้อถึงก็มีอะไรแล้วว่าเขาเรียกอะไรสักอย่างเลยแต่ว่าทะเลช่วยนะครับที่นี่บ้านผมทะเลช่วยถึงก็มีอะไรมากมายให้ทุกคนได้ไปเลือกชมกันนะครับใครอยู่สุราษฎร์ก็จะรู้นะครับว่ามันเป็นพันธุ์พืชนะครับที่บ้านผมนี้จะสะอาดมาทะเลสะอาดมานะครับทะเลสะอาดมา
Okay.
โอ้พี่โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง present เร็ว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 โอ้สุราษฎร์น่าไปนะครับพี่
เดี๋ยวพี่ทำแผลให้น้อง
ใช่
โอ้โห
ครับน่าไป
ขับรถไปกี่กิโลนะจากปราจีนเนี่ย
ประมาณ900โลครับผม 900โล
โอ้โห ไกลๆเลยนะ
ได้ฟรีแล้วฟรีแล้วกูนะมึงแล้วไอ้เปรตบอกเลยเนี่ยกูได้แล้ว5แล้วนี่ บ้านผมนะครับมีความสุขมานะครับคนใต้นะครับ
สาวสวยไหมครับสาวสวย
สวยที่สุดกับผมบ้านผมเช่าสวยที่สุดนะครับถึง
1 นาทีผ่านไป
คนเดสุราษฎร์นี่ได้ดีกู อันนั้น
อ่ะคนสุราษฎร์นิสัยดีมากเลยเหรอ
ตีตรงเก้าอี้ นิสัยดีครับไม่ใช่คนลักขโมยหรืออะไรทางนั้นนะหลบทำไมอ่ะพี่
เอาดิเอาเร็วๆ
ไม่ใช่คนลักขโมยนะบ้านผมเป็นคนที่นิสัยดีมากถึง รักพี่น้องนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องชวนกินข้าวนะครับกินข้าวบ่อยๆถ้าเรามาก็ต้องชวนกินข้าวนะครับใครผ่านมาก็เราวันนี้ถ้ามาแกงได้มั้งอันนี้อยู่กับใคร
ครับผม แข่งเรื่อง
อันนี้ฟัน กี่นาทีละ
มึงไม่ต้องถามหลอกไอ้มึงไม่ต้องถาม
เฮ้ยแต่ผมชนะแล้วว่ะ
เดี๋ยวกรรมการเขาอันนี้มึงชนะอะไรมาคนละ3 รอบเขาอาจจะแซงคุณในรอบ2รอบ3 ก็ได้หมดยัง
อ๋อ
ใกล้แล้วครับ10 วิ
ปัง
ตั้ง
อย่าเคาะหัวเข่าดิ
5 4 3 2 1หมดเวลา
มีความสุขนะครับ
โอเค ไอ้หลังมา
มูแม่งตียากว่ะ
ไอ้หลังนั่งต่อเหลือสตั๊ดเหลือรองเท้านักเรียนเหลือ Air Force อ่ะมึงจะเอาอะไรมึงก็เลือกเลยละกัน
เชื่อไหมกูว่าหลังได้สตาร์ทว่ะ
เอา หยิบ เลยมันมีแค่3มัน นี่แหละอ่ะนี่แหละ อันนี้แหละมันเลือกมึงละ
รองเท้านักเรียนก็ยังได้นะ
ไอ้หลังได้ Air Force ได้ Air Force มาโอ้ไฟใหญ่เสมอได้สตาร์ทคอยดูดิ
เออ
มาหลังนั่งอันนี้คือเกมที่2ของไอ้หลังนะครับผมหลังเล่าเรื่อง ตอนมาอยู่ระยองให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นไงมีความสุขสนุกไหม
1 2 3เริ่มจับเวลานะครับผม
ตอนไปอยู่ระยองก็สนุกดีนะ
เริ่ม
สนุกเหรอ
มีความสุขดี
มีเพื่อนไหม
เพื่อนเต็ม
ใช่เหรอ
เพื่อนเต็มอ่ะบอก
เพื่อนเป็นโควิดเปล่า
เป็นทุกคนเลย
สาวจีบเยอะไหมมี
จีบเยอะมากเลยโอ้
สาวเยอะเลยเหรอ
เยอะมากเลยนะ
อ๋อ
บอก
อุ้ย <laughs> มีสาวมาจีบใช่ไหม
ใช่
เยอะเลยเหรอ
เยอะ
แล้วชอบไหนชอบฝรั่งชอบคนฝรั่ง
ไม่ยอมสักคนเลย
อ้าวเป็นเรื่องแล้วทีเนี้ย
เจ็บจังเลย
อุ้ย
ไอ้หลังโดนส้นแน่เลย
หลังไปต่อหลังไปต่ออยู่ระยองนี่ไปอยู่กี่เดือนนี่
ก็2-3 เดือนได้นะ
ใช่เหรอได้ออกไปเที่ยวเล่นไหนบ้างไหม
ไม่ได้ไปเลยอ่ะแต่พี่ขยับเข้ามาหน่อยก็ได้
อยู่แต่บ้านเหรอ อยู่แต่บ้านเหรอ
ใช่นะ
กูไกลตรงไหนเนี่ย
อยู่แต่บ้านเลยนะ
เออ
5 4 3
อยู่แต่บ้านอย่างเดียวเลยป้า
2 1หมดเวลา
ไปหมด
ได้เยอะโดนตีรอบเดียวเลยกู
ได้ประมาณกี่ที
มันได้กี่ที
ได้กี่ทีไม่รู้แต่น้อยกว่ามึงอ่ะไปจับต่อเลยมา
เดี๋ยวไปดูในคลิปเอา
ไปเลือกกันไปโอเค
ซาตัดซาตัดซาตัด
ใจมันหวังอันนี้ไว้
ได้เหรอ
ไอ้ยาจะสตาร์ท
ไหนอะสตั๊ดอะ
นั่นไง
อันนี้คือรุ่นอะไรนี่
แอมโบ
อุ้ยเราเบาด้วย
มา เริ่ม
เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
เกี่ยวเหมือนกันแหละ
3 นาที
3 นาทีไปเลย
โอ้พี่
โอ้โหเรื่องมึงเยอะอยากฟัง
มีนิดเดียวทำไมต้อง3 นาทีด้วยวะ
เรื่องที่มึงแบบว่าไอ้เรื่องเขาใหญ่ที่เขาเล่าๆกันนะ
เขาใหญ่ใครเล่า
เอามาเล่านะเล่าเรื่องชีวิตตั้งแต่เกิดมา
1 2 3 3 นาทีเริ่มจับเวลา
เนี่ยครับผมตั้งแต่เกิดมาเนี่ยชีวิตมีความสุข ก็มาวันนี้แหละที่มันเองซวยนิดหน่อยก็จับได้แต่โคตรแม่งก็ไม่รู้นะครับก็เจ็บด้วยอะไรก็หลายอย่างเมื่อวานแมงก็เข้าตาเบื่อชิบหายเลยแมงหวีก็ตอมแผล ชีวิตกูไม่เคยมีอะไรดีเลยใช่ป่าวะกูถามคนดูหน่อยเถอะแต่เอาอยากฟังเรื่องอาหาร
อุ้ย
อุ้ยแตกอีกแล้ว
เราแบกขาไปตีโต๊ะทำไมอ่ะ
ได้ ก็บอกอยู่ว่ามันชอบไปตีโต๊ะ มือก็เพิ่งโดนสตั๊ดมาใหม่อีกชีวิตกูเนี่ย
เกิดมาในครอบครัวมีลูกกี่คน
มีสองคน
ฝั่งนี้แล้วกัน
มีผมคนหนึ่งอันนี้เป็นน้องเล็กสุดแล้วก็พี่สาวเป็นคนโต
ครับผม
ครับ11 11แล้ว
<laughs> โอเคน้ำในใจโอเคนะแล้วเป็นไงในการลงการเรียนนี่ดีมั้งไหม
การเรียนออกตั้งแต่นานแล้วครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบแบบเรื่องเรียนเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ใช่
โง่ว่าแล้วไปโง่ไปกัน
เหมือนมึงไงแหละควายเคยเรียนบ้างเปล่าเรียนอ่ะ
แล้วเขาได้ผมได้ข่าวมาแบบมีคนเล่ามาเนี่ยคุณไปดูบุหรี่ตรงเมนจริงไหมกับเพื่อนคนอ่ะ
ผมไม่เคยนะผมไม่เคย
แต่เคยไปแทงนก
แทงนุกก็ไม่เคยเคยไปแต่กับพี่เจมส์ครับ แค่กับพี่เจมส์แค่นั้น
อ๋อ ครับผม
คุณอย่าเผลอนะอันนี้ 14ละ
ครับผม ครับ
ใช่
แล้วตอนคุณอยู่สุราษฎร์นี่มีความสุขมีแฟนมาได้กี่คนเนี่ย
ตอนอยู่สุราษฎร์ผมไม่ได้มีเป็นหลักเป็นแหล่ง
โอ
การเรื่องแฟนเรื่องผู้หญิงผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่าผม
้ ครับผม
ติดเล่นมากกว่าเล่นกับเพื่อนๆเตะบอลก็ตามภาษาเด็กที่เราเคยทำกันนั่นแหละ
Okay.
ครับ
ครับ
2 นาทีผ่านไปครับผม
อ้าวยังอีกนานเลยนี่หว่า เล่าอย่างนี้
แล้วคุณย้ายมาที่นี่เพราะเหตุผลอะไรเนี่ย
ผมต้องมาเรียนที่นี่เพราะว่าแม่ผมมาอยู่ที่นี่ผมก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่ครับผมก็เลยต้องมาเรียนที่นี่
ครับผม อ๋อ
16
ครับผมบอกให้คุณนั้นในใจไง <laughs> คุณฟังผมไหมเนี่ย
พอแล้วคุณโอ้ยอะไร
เอาคุณร้องเพลงมาร้องเพลงประจำจังหวัดสุราษฎร์
เพลงอะไร ไม่มี
เพลงชาติภาคใต้
เพลงชาติภาคใต้ ดูมันคิดได้ เพลงชาติภาคใต้
ไม่เอาเครียดนะ
หมดยังเหลือกี่วิ
อีก10 วิครับอีก10วิ
ปั้งเขาให้นี่อ้าว
10
อะไรอ่ะ
โอ้ผมคุยกับเขาอยู่อ่ะ
9
16
8
16ผมเอาแค่นี้แหละผมพอใจละอย่าตีนะอย่าตีนะคุณอุ้ย
7 6 5
เอามืออย่าเอามือทำ
คุณผมบอก
4
งี้
3 2 1หมดเวลา
โอเคผมได้กิน
ลูกไปลูกไป
คุณ ผมก็
โอเคโอ้ไอ้นี่น่าจะชนะนะ
ใช่
เอางี้ป่ะผมอยากลองเล่นมาอันสุดท้ายแล้วเอามาให้ผมเลยผมเอง
ของคุณเท่าไหร่1 นาที
แล้วแต่ครับคุณใหญ่ผมกินทีผม
15
โอ้โหตีแขนบวมเลยมั้งเนี่ย
ทำได้นะ
ไม่เป็นไรผมพูดเล่น
แต่เวลาผมให้4 นาทีเลยของผม
4 นาทีเริ่มจับเวลานะครับผม
ครับ
โอเค1 2 3เริ่ม
ถามผมสิ
จะรอตีอย่างเดียวเลยนี่หว่า
คุณถามผมสิคุณถามมา เรื่องอะไร
กินข้าว
ว่าผมกินแล้วผมก็กินเยอะผมกินหลายอย่างอ่ะวันหนึ่งวันหนึ่งอะผมก็ตั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งอะไรอ่ะผมกินแล้วผมกินแล้วผมกินหนักผมกินโหดแล้วผมกินไม่พักอ่ะ
ใช่เหรอ ตีไม่พัก
อยากไปเที่ยวนะคนอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นว่าญี่ปุ่นอยากไปโอ้โหใส่กิโมโน
อ่ะ
ไม่เนี่ย
โดนตีแล้วนะ
ไม่ครับผมตี
โอ้โห
ผมใส่กิโมโนผมอยากใส่กิโมโน
กิโมโนนี่คืออะไรครับผมอยากรู้คุณนนทพัฒน์ครับ
โอ้กิโมโนไม่รู้ว่าพวกอังกฤษแต่พวกญี่ปุ่นเขาทำกัน
อ่ะ
ผมชอบนะพวกประเพณีญี่ปุ่นแต่ผมไม่ชอบแซลมอนเท่าไหร่ผมไม่ชอบแซลมอนผมไม่ชอบแซลมอนเท่าไหร่เลยแต่ว่าผมสามารถกินของญี่ปุ่นได้กินที่ผมกินก็เป็นซูชิเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรพวกเนี้ยซูชิอะไรผมชอบเรื่องชอบซูชิ
ครับ ครับ
1 นาทีผ่านไปครับผม
ชอบมาก ชอบซูชิแบบมาก
เปลี่ยนได้ไหมขอเอา2 นาที
ผมเอา4 นาทีครับคุณตีแล้วคุณเป็นไงบ้างครับเนี่ยพักนี้นะ
ครับ สบายดีสบายดี
สบายดีเลยเหรอ
ใช่ครับ สบายดีครับเจ็บขาด้วยตอนนี้
เฮ้ยผมคุณมีอะไรถามผมไหมคุณถามผมได้นะทุกเรื่องเลย
แล้วถ้าไปญี่ปุ่นเนี่ยอยากไปเที่ยวที่ตรงไหน
เขาเรียกว่าภูเขาฟูจิอ่ะ
อืม
อยากไปถ่ายอ่ะ
ฟูจิโกวังนะ
ฟูจิฟุกุโอดะครับผมชอบเรื่องพวกเนี้ยผมอยากไปพวกซัปโปโรนี่อยู่ญี่ปุ่นนะครับคุณเจมส์
ครับผม
ผมแล้วชอบรถแบบพวกญี่ปุ่น
รถ
G คาร์ดอะ
อะไรอ่ะว่ามา เลย
G Class ญี่ปุ่นนี่หนักหนักเขามีหลายรุ่นหลายระดับพวก
มีมอไซค์มีรุ่นอะไรบ้างมอไซค์
มอไซค์มีพวกคาวาซากิครับอันนี้ก็ของญี่ปุ่นนะคาวาซากิพวก KR พวกอะไรเงี้ยนะใช่นะพวกชาวญี่ปุ่น
นาทีผ่านไป
เนาะขับกันพวกยากุซ่าอะไรเงี้ย
คุณชอบยากุซ่ามากเลยเหรอ
ปากเหม็นไอ้ ทำดีๆ
18
ตีกูไหม
เอาแล้วพี่ตีผมไหม
โอ้
ก็เอาเต็ม
เว้ยคุณตีแล้วคุณสวยนะพูดไปเล่น
ใช่ใช่สวยมากผมไม่อยากหันไปดูรถผม
9
ชอบหลายอย่างที่ญี่ปุ่นแต่ว่าชอบอยากไปเที่ยวทะเลเหมือนกัน
อ้าวตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้ว
20
19แล้วครับจะ20อย่างนี้เขาบอกกันแหละ อยากไปเที่ยวอยากใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตได้ยืดหยุ่นใช่ไหม
ยืดยาวครับ
อยากทำตัวเองให้เป็นหุ่นหรือเปล่า
ไม่ครับผมอยากใช้ชีวิตให้ยืดยาวอยากไปเที่ยวนู่นเที่ยวนู่นเที่ยวนี่หลัก
22
โอ้ยมันขาไก่อ่ะขาเขาไก่อ่ะขาไก่อ่ะ
แต่ผมก็โดนอยู่นะไปเมื่อกี้
ไม่คุณขาคุณไก่เอ้า
24
ขาเขาไก่ตีตีมึงทำดีๆดิ
ได้
มึงตีแขนกูมันไม่ตีนี่มึงเอาขาฝั่งนี้
3 นาทีผ่านไปครับผม
มึงตีกูเลยก็ได้นะ มึงตีกูเลยก็ได้นะมึงไม่จำเป็นที่ต้องอย่างนี้หรอกตีไม่โอ้โห
เฮ้ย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 
ไอ้สัตว์ลูกภาษา มึงทำเหี้ยอะไร นี่
26ก็26 26
กูชนะแล้ว